สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ วันนี้เนาะจะมีแนวทางมาฝากสำหรับใครนะคะ ที่มองหาเลขเด็ดอยู่ก็เดี๋ยวลองเอาเลขตัวเลขของจ๋าเนาะไปเสี่ยงโชคกันดูนะคะเผื่อนะเผื่อว่าจะมีโชคเผื่อว่าเลขจะเข้านะคะ และจ๋าก็จะมีของApple เนาะ ฝากตัวเลขมานะคะ เดี๋ยวจะลงให้นะในช่วงถัดไปนะคะ ก็คือว่า ขอฝากนะคะ คือว่าเขาขอฝากไว้เนาะใต้คอมเมนต์แล้วค่ะเนี้ยจ๋าก็ ไม่เป็นไรนะคะ ก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆน่ะได้ดูนะคะเผื่อเพื่อนๆจะชอบแล้วก็จะเอาไปลุ้นโชคกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวนะคะวันนี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยนะ แล้วก็ขอฝากช่องอีกหนึ่งช่องเนาะนั่นก็คือช่องสมพรชาแนลนะคะ ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆด้วยละกันนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมีเลขจัดอันดับเนาะ5อันดับนะคะ ถ้าเลขนี้อั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะซื้อตัวไหนดี แล้วก็จะเป็นเลขที่ จ๋าอยากจะซื้อนะ แต่ก็น่าจะซื้อได้แหละ เพราะว่าไม่ตรงกับเลขธูปนะคะ เลขของจ๋าก็ ไม่ตรงนะคะ แต่2ตัวมันก็เสียดายอ่ะมันไปตรงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ แนวทางตัวเลขกัน แล้วก็อย่าลืมนะคะ ดูให้จบเนาะเอาตัวเลขของ ใต้คอมเมนต์นะของ Apple อะไปลุ้นกันดูก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะคะ เลขจัดอันดับนะคะ ได้มาจากไหนบ้างเนาะก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ มาดูตัวเลขนะคะ จัด 5 อันดับเลขน่าซื้อนะคะ 5 อันดับนะ ซึ่งนะคะจะมีตัวเลข 5 ชุดนะคะ2ตัว 5 ชุด เอาไว้ให้เพื่อนๆไปเสี่ยงกัน อ่ะมาดูตัวเลขนะคะที่น่าลุ้นนะ ซึ่งนะคะมันจะมีอยู่ที่ 82 นะคะ 35 นะ 38 51 แล้วก็ 79 อันเนี้ยนะคะ แล้วแต่ว่าใครชอบนะคะชุดไหน ซึ่งเอา พี่มะยมนะคะมาเฝ้า เพราะว่ามันอยู่ในป่านะคะ ซึ่งว่ามันจะเป็นทางงูเหลือมมันข้ามห้วยมาแล้วก็มันจะ เคยนะคะว่าน้ำท่วมมาแล้วมันมากับน้ำอ่ะแล้วคราวเนี้ยน้ำมันเคยขึ้นแล้วก็กลัวนะคะ แม่ก็กลัวอยู่ว่า เข้าไปในสวนบ่อยๆอ่ะเอาหมาไปด้วย เผื่อไว้นะคะแม่บอกว่าเดี๋ยว มันหายไปนานมันไม่ขึ้นมาสักทีอะไรเงี้ยเนาะ <laughs> แต่ว่าทางเนี้ยมันเป็นทางงูผ่านจริงๆนะคะอ่ะ มาดู5อันดับนะคะ จะมีอยู่ที่82ใช่ไหมมี35 38 51แล้วก็79แล้ว อันดับไหนนะคะที่มาแรงตอนนี้นะคะแล้วมันที่มาน่ะก็ค่อนข้างนะคะ แล้วก็จะมีตัวเลขที่ เลขที่จะซื้อด้วยนะคะ <laughs> ดูพี่มะยมแป๊บนึง อ่ะ มาดูนะคะ82เนี่ยนะคะซึ่งเลข82มันจะดังตอนแรกอะจ๋าก็ลืมไปว่าไปตรงกับเลข วันเกิดในหลวงรัชกาลที่10นะคะจ๋าก็ลืมไปแล้วคราวเนี้ย82อ่ะมันมาชนใช่ไหมชน82แล้วไม่รู้ว่าเขาจะรับหรือเปล่ามันอั้นนะคะ อ่ะก็คือว่าเอาไปหาซื้อลอตเตอรี่ดีกว่าง่ายดีได้โชคด้วยแต่ว่าลอตเตอรี่นะ ได้ข่าวจาก FC ว่า ไม่มี <laughs> หาซื้อไม่ได้แล้วนะคะแต่ก็ใครที่ซื้อไว้ก็ดีใจด้วยนะคะอ่ะก็จะมี82นะคะจะมาเป็นอันดับ1นะคะ82เนาะ แล้วคราวนี้นะคะ82อันดับ1อ่ะ38อันดับ2ใช่ไหมคะ อ่ะ แล้วคราวนี้51จะมาอันดับ3 79จะมาอันดับ4นะคะแล้วก็35อันดับ5ซึ่งนะคะว่า ถ้าหากนะคะว่า82เนี่ย มันส่วนมากนะมันจะหาซื้อไม่ได้อะให้เพื่อนๆซื้อตัวนี้แทนนะคะ อ่ะให้เพื่อนๆซื้อตัวนี้แทนนะคะ81นะคะถ้า82มันซื้อไม่ได้ก็ให้ซื้อ81แต่83อ่ะดังแต่ไม่รู้นะว่าจะได้หรือเปล่าแต่ถ้า83นะคะซื้อไม่ได้นะคะไม่มีลอตเตอรี่ก็ให้เอาตัวนี้แทนละกันนะคะ อ่ะ ให้เอาตัวนี้แทนนะคะถ้า83ไม่ได้38ไม่ได้ก็ให้58ละกันนะคะอันนี้นะคะอันนี้เนาะอยู่ที่ว่าเพื่อนๆอ่ะ จะชอบไหมนะคะแต่ว่าเอาไว้เป็นแนวทางนะไม่ต้องทุ่มนะคะไม่ต้องอะไรเยอะแยะนะคะอันนี้นะคะจะเป็นอันดับที่จะจับให้นะคะจากหลายๆชุดเลยนะคะลองจับให้ดูแล้วคราวนี้ เลขนะคะที่จ๋าจะซื้อนะคะหลายท่านอาจจะถามว่าเลข3ตัวน่ะคุณจ๋ามาจากไหนซึ่ง เดี๋ยวก่อนนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นเลขของแม่น้ำหนึ่งใช่ไหม แต่ว่านะคะจ๋าไม่ได้ซื้อ <laughs> ทีแรกอะจ๋าก็ลืมเหมือนกันนะคะว่าแม่น้ำหนึ่งให้เลขนี้มาแล้ว ลอตเตอรี่ไม่มีแน่นอนนะคะ2442อะแต่ว่านะคะ ที่จ๋าบอกว่าจ๋าฝันได้82ใช่ไหมแล้วจ๋าไม่ได้บอกนะคะว่า <laughs> จ๋าก็ได้เลขชุด3ตัวมาเหมือนกันนะคะแล้วคราวนี้จ๋าก็เลย ไหนๆก็ได้มาแล้วไหนๆก็ทำคลิปนี้แล้วก็ลงให้เพื่อนๆไปพร้อมเลยแล้วกันนะคะ ก็424จ๋าจำอ่ะสลับหรือเปล่าว่า424หรือ242อ่ะอะไรขึ้นก่อนแค่นั้นนะคะแล้วคราวนี้ พอจ๋านึกได้แล้วเอ้าลืมบอกเลข3ตัวบอกแต่2ตัวซึ่ง2ตัวนะจ๋าก็ติดอยู่เนี่ย82ใช่ไหมคะ82แล้วคราวนี้ ถ้าว่า524มันไม่มีแล้วแหละนะคะแล้วคราวนี้ให้ซื้อ424หรือว่า242เอาไว้ด้วยนะคะ อันนี้ให้เพื่อนๆดูเต็มๆแล้วก็ ถ้าหากว่ากลัวเบิ้ลหรือว่าชอบเบิ้ลนะให้ซื้อ2244ไว้นะคะมันตัวเลขเนาะมันไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้วนะคะแล้วคราวนี้ ตัวนี้ไม่ได้แน่นอนเนาะ เพราะว่ามันไปตรงอ่ะแล้วลอตเตอรี่ก็ไม่มีอยู่แล้วแหละนะตัวนี้นะคะแต่ถ้านะคะว่าไม่ได้จริงๆอ่ะให้ซื้อตัวนี้นะคะ482นะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวเลขที่จ๋าซื้อนะ ก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆเอาไว้ก่อนนะคะเผื่อว่าเพื่อนๆจะเอาไปหาเสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งดูนะคะเผื่อว่ามันยังมีหลงเหลือหรือว่ามันอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า เขาจองไว้แล้วเขาก็แบบแคนเซิลเนาะอันเนี้ยนะคะคือบอกเพื่อนๆไว้เกี่ยวกับลอตเตอรี่นะแนะนำให้ซื้อลอตเตอรี่นะคะไม่แนะนำเว็บใดๆทั้งสิ้นหรือว่า หวยใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ถ้าอะไรพูดผิดไปก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยละกันเนาะ อันนี้นะคะจะเป็นเลขที่จ๋าซื้อใช่ไหมอันนี้จะเป็นเลขจัดอันดับนะ ให้เพื่อนๆดูเอาไว้เป็นแนวทางด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะปิดท้ายด้วย แนวทางของ คอมเมนต์นะคะคือ FC ขอฝากคอมเมนต์นะคะเอามาไว้ให้เพื่อนๆมาแจ้งให้เพื่อนๆดูว่า มันเป็นตัวเลขที่แบบว่า ลองให้จัดดูนะคะ5มานะคะเดี๋ยวยังไงไปดูพร้อมกันแล้วก็อยู่ที่ความชอบด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆเนาะโชคดีร่ำรวยเงินทองถูกหวยเลยเบอร์นะคะสวัสดีค่ะ